สวัสดีครับแดดฟรีน้ำฟรีครับ วันนี้ก็จะพามาติดตาม การติดตั้ง ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ พิกัดวันนี้ก็อยู่ที่ บ้านหนองสับปาดนะครับตำบลหนองทุ่มอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ วันนี้ก็ได้ลงปั๊มขนาด เจ็ดจุดห้า แรงนะครับท่อออกสามนิ้ว หย่อนลึกอยู่ที่ ห้าท่อนครึ่งนะครับประมาณ ยี่สิบสองเมตรนะครับ ปากท่อออก สามนิ้ว ใช้กระแผงโซลาร์เซลล์ห้าร้อยเจ็ดสิบวัตต์สิบแปดแผ่นนะครับ ตอนนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ แดดวันนี้ก็สลัวสลัวนะครับไม่แรงนะครับฟ้าครึ้มครับ วันนี้วันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เวลาสามโมงสี่สิบนะครับ น้ำก็ ออกพอจะได้นะครับ ยังไม่เต็มพิกัดนะครับยังออกได้อีกถ้าแดดแรงๆ นะครับเดี๋ยวมาดูอินเวอร์เตอร์กัน ลูกค้าล็อกไว้ซะแล้ว โครงสร้างก็เป็นเสาปูนนะครับขนาดหน้าห้า เสหน้าสี่นะครับแปรหน้าสาม ครับเสาปูน โครงสร้างแข็งแรงแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวลมไม่ต้องกลัวพายุนะครับไม่ต้องกลัวคอ เสาผุนะครับ เราใช้เป็นเสาปูน นะครับเสาปูนแข็งแรงแน่นอน นะครับ วันนี้ก็แดดหุบนะครับ แปลงนี้ลูกค้าทำนานะครับประมาณยี่สิบไร่นะครับเห็นเราติดอยู่ แถวนี้หลายบ่อแล้วนะครับก็สนใจที่จะ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์บ้างเพราะบ่อเก่าของลูกค้าใช้เป็น ไฟฟ้าอยู่นะครับ เป็นปั๊มแฟรงกินสามแรง นะครับกินไฟเดือนละ หมื่นสองนะครับสู้ค่าไฟไม่ไหว นะครับ หมื่นสองก็ปีนึงก็ประมาณแสนสี่กว่าครับแสนสี่หมื่นสี่พัน นะครับสิบสองเดือนคูณหมื่นสองต่อเดือนนะครับ ก็ค่าไฟปีนึงก็ นะครับมาติดโซลาร์เซลล์ได้นะครับปีนึงคืนทุน นะครับ ชุดนี้เรา ติดจบอยู่ที่แสนหกนะครับ แสนหก แดดหุบหน่อยนะครับวันนี้แดดไม่ค่อยแรงเลย ก็ สนใจนะครับติดตั้ง ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด ห้า แปด สาม หก ห้า นะครับ แดดฟรีน้ำฟรีครับ ขอบคุณครับ